ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับ168พยากรณ์แฟนเพจนะครับซึ่งวันนี้ จะพาทุกท่านนะครับมาร่วมกันนะครับ พยากรณ์นะครับหรือ ดูลายมือนะครับซึ่งเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับในส่วนของ เส้นแต่ละเส้นนะครับแล้วก็ การดูลายมือหรือการพยากรณ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาอธิบายในส่วนของเส้นนะครับวาสนา นะครับแบบที่2นะครับ ซึ่งเส้นวาสนาแบบที่2นะครับเกิดจาก นะครับ เส้นชีวิตนะครับวิ่งขึ้นไปนะครับตรงบริเวณนะครับ เนินเสานะครับลักษณะที่วิ่งขึ้นไปนะครับเนินเสานะครับ ซึ่งลักษณะนี้นะครับใครมีนะครับ จะเป็นยังไงนะครับมาดูซึ่งลักษณะนะครับเส้นที่วิ่งนะครับก็คือ ตรงนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับวิ่งขึ้นไปนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ จะหยุดอยู่บริเวณนี้นะครับซึ่ง ลักษณะเส้นที่วิ่งขึ้นก็คือเชื่อมต่อนะครับจากในส่วนของเส้นชีวิตเนี่ยแหละนะครับวิ่งขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงบริเวณ ใต้นิ้วกลางนะครับหรือ ที่เขาเรียกว่าเนินเสานะครับ เนินเสาก็เกี่ยวกับ การงานการเงินนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของเส้นนี้นะครับใครมีนะครับ เขาบอกว่าหนึ่งก็คือความสำเร็จ เกี่ยวกับการเงินนะครับเกี่ยวกับการงานและก็ครอบครัวนะครับซึ่งนะครับเกิดจาก ความสามารถของคุณเองก็คือ ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับทั้งหมดนะครับ ตัวเราผลักดัน ให้เกิดความสำเร็จแก่ตัวเรานะครับซึ่ง เป็นคนเก่งนะครับความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับลักษณะนี้ ก็จะผลักดันตัวเองให้เกิดความสำเร็จ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมาดูเส้นหลักนะครับเส้นหลักก็จะเป็นในส่วนของอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมาเส้นนี้เขาเรียกว่า เส้นชีวิตนะครับลักษณะแบบนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เส้นชีวิตนะครับเกิดจาก ตำแหน่งที่เกิดก็คืออยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับแล้วก็ลากผ่านมานะครับลักษณะแบบนี้นะครับที่เกิดขึ้น แล้วก็ลากลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับลากแบบนี้นะครับแล้วก็ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับจนถึงสิ้นสุดเนี่ย ให้ไว้ที่70ปีนะครับอายุ70นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ไว้ที่70ปีนะครับก็ถ้าสมมุติว่าขาดนะครับ หรือเป็นเกาะนะครับ หรือเป็นโซ่ต่างๆก็จะเกี่ยวกับถ้าสมมติว่าขาดจะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นตามช่วงอายุนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดเนี่ยให้ไว้ที่70ถ้าขาดหรือเหลี่ยมกันหรือไม่ต่อก็จะแสดงว่าช่วงนั้นแหละเรามีปัญหาในส่วนของ ลักษณะเส้นนะครับเกี่ยวกับชีวิตเรานะครับแต่ถ้าลักษณะเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะ เป็นเกาะที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นกรวยไตนะครับ ระบบลำไส้นะครับ ระบบต่างๆที่อยู่กับร่างกายของเรานั่นแหละ แต่ว่า เส้นที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เส้นสมองนะครับ เส้นสมอง ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ปฏิภาณไหวพริบนะครับ ความเฉลียวฉลาด จะดีนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับ ที่เกิดขึ้น ปฏิภาณไหวพริบนะครับ ความเฉลียวฉลาดจะดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลักษณะของเส้นสมองนะครับ เส้นที่3นะครับ อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ เส้นนี้ก็คือเขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับที่เกิดขึ้น ถ้าสมมุติว่าลักษณะแบบนี้สั้นๆแบบนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับ จะไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงนะครับ ชอบเอาตัวเองนะครับเป็นใหญ่หรือเป็นหลักนะครับ ลักษณะนี้ แต่ถ้าวิ่งขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนิ้วชี้แบบนี้นะครับ หรือ เนินพฤหัสนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะแสดงว่า สามารถนะครับภายภาคหน้ามีโอกาสที่จะเป็นเจ้าคนนายคนได้นะครับ สามารถชี้นิ้วสั่งงานได้นะครับ แต่ว่าลักษณะเส้นนะครับที่จะมาพยากรณ์วันนี้ก็คือเส้นนะครับชีวิตวิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงบริเวณนิ้วกลางนะครับ หรือ ที่เขาเรียกว่าเนินนะครับ เนินเสานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ใครมีลักษณะแบบนี้ นะครับ ข้อ1นะครับ ก็จะบุคคลคนนั้นนะครับ ก็จะ มีความสำเร็จในชีวิตนะครับ ซึ่งความสำเร็จเนี่ยจะเกี่ยวกับการงานการเงินแล้วก็ครอบครัวนะครับ ลักษณะนี้นะครับที่เกิดขึ้น2นะครับก็คือ นะครับ เกิดจากความสามารถของคุณเองก็คือเอาง่ายๆก็คืออีก นัยยะหนึ่งหรือบางตำรานะครับ ตัวเราลิขิตตัวเราก็คือความเจริญก็จะขึ้นอยู่กับในส่วนของ ตัวเราเองนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับเขาบอกว่าเป็นคนเก่งนะครับ ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ซึ่งลักษณะนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับนะครับ ตัวเราเองนะครับทั้งนั้นนะครับ ตัวเองพาให้ตัวเราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบในส่วนของการนำเสนอเส้นวาสนา แบบที่2นะครับซึ่งเกิดจากเส้นชีวิตนะครับ ซึ่งจะสำเร็จเรื่องของการงานการเงินและก็ครอบครัวนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ